สวัสดีครับ ผมเออิทธิพลประดับคำนะครับเซลล์ฟอร์ดดอนเมืองนะครับวันนี้จะมารีวิวรถที่ส่งมอบนะผมกับรุ่นสปอร์ต นะครับผม เอ็กซ์ แอล ที Sport Pack นะครับผมตัวนี้ Full Option ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างครับกระจังหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมกระจังหน้ากระจังหน้าดูนะครับตัวตัวนี้นะครับผมมาเรื่อยๆเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับผมคิ้วซุ้มล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับอืมมาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลยครับมาทางนี้นี่มีการสาดให้ด้วยนะครับโอ้โห ตามด้วยนี่นะครับใช้งานจริงครับนี่ลูกค้าจะไปบรรทุกของฮะจะบรรทุกพาดของครับ กันชนเหล็กนะครับกันชนเหล็กกันชนเหล็กนะครับผม สวยๆงามๆด้วยไฟไฟอ่าไฟครอบไฟเลี้ยวครอบท้ายนะครับอ่าตัวนี้กล้องหลังเซ็นเซอร์มีให้ครบนะฮะเซ็นเซอร์หน้าก็มีนะครับผม มาเลยครับมาเลยครับเชิญมาดูรอบคันเลยครับ พวกนี้ไม่ได้เจาะนะครับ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  นี่พร้อมฝาถังน้ำมันเห็นไหมครับ เบ้ามือลองจับโอ้โหนี่ตัวเปิดซิงตัวใหม่เลยนะครับของคันแรกของโชว์รูมเลยครับนี่ Sport Pack นะครับ ฟิล์มเราติดให้เซรามิกอย่างดีนะครับอ่าดูนะครับดูนะครับ ภายในเฉิดฉายเห็นไหมครับผมพร้อมด้วย scuff plate นี่เบาะหนัง สีดำครับผมโอ้โหดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับผม นะฮะสนใจโทรสอบถามได้นะครับกับเซลเอนะครับผมอิทธิพลประดับคำ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า หก สอง สอง สี่ สี่ นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ